น้ำเย็น ว้าว
แอล Aqua
อยากเล่นมากอยากเล่นมานานมากแล้ว
นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะเล่นกัน
อ่ะ
ถ้ามันดีผมจะให้เจ้านายซื้อแล้วก็มาดูดฝุ่นที่สระว่ายน้ำบ้านเรา
เราถึงที่ที่เราจะขึ้นเรือกันแล้วนะครับ อันนี้คือวันที่สองนะ กายมีหน้าที่แค่นี้แหละครับ ก็คือมันเล่าให้ทุกคนฟังว่ากำลังทำอะไร เดี๋ยวจะโยน GoPro ให้เด็กๆ แล้ววันนี้ไปกับนี่เลย
สวัสดีครับเซนมารี น
Seven Marine ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Seven Marine วันนี้เราขึ้นเรือที่ชื่อว่า Myra นะ เป็นเรือใบ
ถูกต้อง ใช่ครับ
โคตรสวย สวยมาก
โคตรสวยครับทุกอย่างเตรียมพร้อมมาให้หมดแล้วครับ เดี๋ยวไปสนุกกันนะฮะ
อ่า เราโยน GoPro ให้เด็กๆต่อ เรามีหน้าที่แค่นี้พอ GoPro ค่ะ เชิญ
อันนี้เราก็อยู่กับที่ติดเกา
ดูดีๆดิ
ว้ายสวัสดีค่ะ
ะ นี่นะคะเรามาถึงทะเลแล้ว
อ๋อ
ในร่าก็อยู่มาแล้วคิวจะโชว์อะไรให้ดูนะ ไกลๆนู่นนะครับเดี๋ยวคิวจะถ่ายอะไรให้ดู เฮ้ยเรือเยอะมากเลยครับพี่ๆเดี๋ยวคิวจะพาไปเที่ยวนะคะนู่นเราจะไปเรือลำนู่น Let's go.
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปไหนกัน
เดี๋ยววันนี้นอนตรงนั้นนะแล้วนอนตรงนี้นี่ ห้องนี้แล้วก็มีอ่างที่อาบน้ำด้วย
เอา
มีอาบน้ำด้วยที่อาบน้ำด้วยให้ปวดฉี่มากเดี๋ยวที่นอนอ้ายที่นอนเอง
ฮะ
มันมีที่นอนในตรงนี้ เราก็อยู่บนเรือเลยแต่ตอนนี้หวาดกลัวมาก แต่ตอนนี้ไม่กลัวอะไรเลยเพราะเราอยู่ที่ หลังคาเรือ หลังคาเรือ อืมจอยจุโอแต่ลูแต่ลูอูอู
เราอยู่บนเรือนะ เรือนี้
โอ้ยใช่
เรนรู้ไหมว่าเรือเนี่ยมีชื่อด้วยนะ ชื่อไมล่า
เรือในล่ะ
ไม่ใช่ เรือไมล่าเป็นเรือใบ เรือใบคืออะไร คืออะไร
ใบพัด
ไม่ไม่ใช่ เรือใบมันจะมีใบอย่างนี้ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเรือใบใช่
นี่ใช่ไหมครับสีขาวๆอ่ะ
ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าเรือใบ
เรือใบ
ใช่ เกาะกัน
วิวสวยไหมครับ
วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะเฮนะลูกนะโอเคไหม
ครับ อะไรครับ มีอะไรเปล่าครับ เราจะไปเที่ยวเกาะไหน
เกาะเฮลูก
ครับ
โอ้ย memory เต็มแล้วคนนั้นน่ะ นี่นะฮะ ใช้นักแสดงถ่ายรูป
ได้หรือยังครับโอ้ยไม่นับเลยตากล้อง
แปดร้อยรูป
เป็นพันรูปเลยกดยังไงเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Banana Beach นะครับผม นั่งเรือมาประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีนะ เราก็จะมาอยู่บนเกาะเกาะหนึ่งที่ทรายนุ่มมาก
ละเอียดมากไม่มีไม่มีเศษอะไรเลยละเอียดมาก
ละเอียดมากเลยใช่ไหม
อืม
นุ่มไหม
ไอล่าหาหอยมาให้ดาดาดู
โอ้นี่นะฮะ เราได้เจอหอย
เบี้ย
เบี้ย ทรายนุ่มมากน้ำใสมากนะฮะก็จริงๆแล้วมา Banana Beach ได้นะแบบมีหลากหลายวิธีเลยอย่างวิธีของเราก็คือนั่งเรือไมรานะฮะแต่ว่าก็สามารถนี่เรือหางยาวของภูเก็ตนะคือมาได้นะนี่รู้เปล่าเด็กๆประวัติของที่นี่มันคืออะไรประวัติของ Banana Beach เนี่ยนะคือสมัยก่อนเนี่ยพอเขาเจอนะเกาะเนี่ยมีแต่ต้นกล้วยเขาก็เลยเรียกที่นี่ว่า Banana
อืมวันนั้นนะบอส
Banana Boy Banana Beach ส่วนสำหรับเอเดน ทำอะไรอยู่ครับ
เก็บตัว
ไหนเจออะไรบ้างแล้วลูก อ้าวน้ำใสมาก
ใสมากเลยจ้าก็โบมาเลยครับ
อ่ะอ่ะเอาไปเลยเอาไปเลยอยากเล่นอะไรเอาเลย
นี่ ดำน้ำดูดูเดี๋ยวคิวจะดำน้ำให้ดูว่าน้ำใสแค่ไหน
เราก็จะเล่นเครื่องเล่นอะไรนะ
มันหนักขนาด
อาควาเหรอ L อาควา
อยากเล่นมากอยากเล่นมานานมากแล้วลูกก็ตื่นเต้นแต่พ่อตื่นเต้นกว่า
นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะเล่นกัน
จะให้เจ้านายซื้อไปดูดไอ้ฝุ่นที่สระน้ำที่บ้านเราอยู่ครับ
อ่า
เดี๋ยวจะไปทดลองดู ถ้ามันดีผมจะให้เจ้านายซื้อแล้วก็มาดูดฝุ่นที่สระว่ายน้ำบ้านเรา
อ่ะ เอาไหนไปลองดู
อ่าผมลอง test ดูก่อน
เอาลงไปดิ
เดี๋ยวให้พี่เขา test ดูก่อน
กดดิ
รถนี่อ่าจับได้ไหม
กดเลย มุดใต้น้ำเลยกดลงไป
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่ใช่โผล่ที่พัทยานะ
ไปเด็กๆได้เล่นแล้วเดี๋ยวเราลงไปดีกว่าไปน้ำเย็น โอ้ กอดได้ป่ะ กอดมา กอดเลย นั่นนั่นที่โค
พยูน พายุสองตัว
อะไรนะ
พายุสองตัว
เอาแล้ว
เมื่อไหร่สองคนนี้เขาจะแต่งงานกัน
นี่นะฮะสุดท้ายของทริปเรานะเราก็มาจบกันที่หาดสุรินทร์นะครับผมเป็นหาดที่เราคุ้นเคยมากๆแล้วเราก็ชอบเอ่อบรรยากาศที่นี่มากๆนะครับผมเป็นหาดที่เนี่ยคนไม่พลุกพล่านนะสำหรับทริปนี้นะเรามากันแบบง่ายๆ feel ดีๆอารมณ์ดีๆไม่ได้ถ่ายอะไรจริงจังมากมายหวังว่าพี่ๆจะชอบกันนะครับผมก่อนที่จะไปนี้ไกลนะต้องขอขอบคุณเลยคือคือคนแรกเลยครับพี่มาร์คบลูสยามนะถึงแม้ว่าครั้งนี้เราจะไม่ได้นอนกับพี่มาร์คนะฮะเพราะพี่มาร์คเนี่ยเขามีวิลล่าต่างๆที่สวยงามมากๆแต่ว่าพี่มาร์คนี่จัดแจงจัดการทุกอย่างถัดมาครับผมคือโรงแรมถาวรนะครับผมเอ่อโรงแรมถาวรเนี่ยเป็นโรงแรมที่แบบดีมากดูแลดีไม่ได้ดูแลแค่เราดีนะฮะแต่ดูแลแขกทุกคนดีมากแล้วโรงแรมคือบรรยากาศดีมากราคาไม่แพงคุณภาพสุดๆภูมิใจมากๆที่ในชีวิตนี้ได้มาเหยียบโรงแรมถาวรนะครับผมขอบคุณมากๆโรงแรมถาวรครับผมและพนักงานทุกคนที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีครับรวมถึงเจ้าของด้วยนะครับถัดมาครับมีหลายคนให้ขอบคุณมากเลยสำหรับทริปนี้เรือไมร่านะครับผมเรือไมร่าของเราเนี่ยคือ แจ๋วมากเป็นเรือที่น่าจะดีที่สุดเท่าที่ใครเคยนั่งมากายไม่ได้เป็นแบบพวกไฮโซที่แบบโอ้โหเวลามาเที่ยวทริปอะไรแบบนี้เราจะต้องมานั่งเรือแบบหรูๆแพงๆบ่อยๆแต่ว่าถามว่าเคยนั่งไหมเคยนั่งแล้วไมร่าเป็นเรือที่อันดับต้นๆเลยที่เคยนั่งมานะฮะกิจกรรมเยอะมากพาไปที่ที่ดีมากๆอาหารดีมากๆนะฮะขอบคุณมากๆทุกคนนะฮะที่ติดตามพวกเราขอบคุณมากๆทุกวันนี้ตอนนี้มีความสุขมากๆกับชีวิตอยากให้ทุกคนครับมีความสุขมากๆกับชีวิตให้ได้นะฮะเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญครับความสุขเป็นสิ่งสำคัญกว่านะฮะเราหาความสุขจากทุกๆอย่างที่เราทำครับแล้วผมคิดว่าชีวิตของเราเนี่ยจะมีคุณภาพเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเราจะมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นเพื่อให้เรามีแรงทำงานต่อไปนะฮะวันนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะกายขอไปก่อนนะครับ